สวัสดีครับวันนี้เราจะมาล้อมล้อมบ่อกบกันครับเพราะว่าหมาเข้า
ครับผมก็สวัสดีครับอ่าวันนี้มาล้อมบ่อกบล้อมบ่อด้านนอกใช่ไหมผู้ดิต ใช้อะไรล้อมสแลน
สแลนแล้วก็ไม้ไผ่
ไป ไม้ไผ่ตอนนี้ตัด
ก่อนอื่นเราต้องเลื่อยเลื่อยไม้ไผ่ก่อน
เอ่อเลื่อยไม้ไผ่ก่อนใช้
เลื่อยให้มันเท่านั้นแล้วก็ตั้ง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 ไว้
ต่างพาไปเบิ่งบอลหมาเข้าโน่นไป เดี๋ยวใช้ผู้ดิตนะครับพาไปเบิ่งตรงที่หมาเข้ามา
ก็
กัดกบเข้าบ่อกบทำความเสียหายกบตายก็เยอะนะครับกบออกก็เยอะ นะครับนี่เนี่ยฮะ นี่ร่องรอยหมาเข้านะครับเนี่ยโอ้นี่ผู้ดิตนี่ไหมนี่กบด้านนอกนะจับเขาแล้วเดี๋ยวนะ เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวกระโดดมันกระโดดออก
เออเอาจับเลยไป
มันกระโดดเข้า
เห็นไหม เห็นบ่เออเอาโยนเขาเลย อ่าเห็นไหมครับนี่มันออกอันนี้คืออันนี้มันหลุดลงมาเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็หลุดลงมานะครับ
นี่คือนี่คือรอยเนี่ยเสียหายเยอะมาก
เออนี่ก็เสียขาดนะครับเนี่ยขาด ไปกบตายก็ค่อนข้างเยอะนะครับนี่โยนลงสระ นะครับก็หลายตัวนะครับให้ปลากินเพราะว่าหมา นะครับเนี่ยเข้ามากัดตายตรงนี้ก็เห็นหลายตัวเนาะผู้ดิต นะครับไป เดี๋ยวไปดูตัวที่เอาออกนะครับเอาออกแล้วบางส่วนก็เป็นร้อยนะครับอันนี้มา เพิ่งเจอนะครับเพิ่งตักออกก็มีนะครับ
นี่ไง
อันนี้ก็ขาดใช่ไหมผู้ดิต ขาดอ่านี่อันนี้ไม้ตัก อันนี้บางส่วนนะครับเนี่ยที่โดน อ่าหลงเหลือนี่ฮะเนี่ยหมาตะปบนะครับเนี่ย นะครับตัวนี้คือ ไส้ทะลักนะครับอันนี้ขา นะครับเนี่ยเพราะว่า หมาตะปบนะครับอันนี้คือตายเนาะนะฮะเนี่ย นะครับอันนี้ไม่มีแรงนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับโดนหมามันเข้าไปกัดนะครับ ฮะตัวนี้ก็นะฮะเกิดแผลไหมฮะเนี่ยแผลตามข้างนะครับอันนี้ไม่รอดเนาะ นะครับอันนี้เข้าทุกบ่อเลยนะครับเนี่ย บ่อนี้ก็เข้านะครับเนี่ย นะครับได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับนี้ผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวมา คิดวิธีป้องกันนะครับอันนี้เบื้องต้นก็คือใช้ น่าจะใช้สแลนนะครับเนี่ยสแลนล้อมนะครับเนี่ยรอบนอกนะครับ นะครับให้มันรอบทั้งสองบ่อนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากระเบื้องเรามีน้อยนะครับกระเบื้องไม่พอเนาะนะครับมีอยู่
เสา
ยี่สิบสามสิบแผ่นมันก็ล้อมได้อยู่ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ อันนี้มันค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวใช้สแลนตัวนี้นะครับเดี๋ยวหาไม้ไผ่
เสาก็สูงประมาณนี้
อ่า ไปเดี๋ยวหาไม้ไผ่นะครับมาปัก นะครับอันนี้จะเตรียม เตรียมไม้ไผ่เตรียมขุดหลุมนะครับล้อมรอบนะครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราต้องมาตัดไม้ขั้นตอนแรก
นะครับตัดไม้ใช่ไหมพอดิษ
ตัดแล้วก็เอามาเลื่อยไม้แบบนี้เลื่อย
อ่า เดี๋ยวไปขุดหลุมนะครับขุดหลุมตัดไม้ก็เดี๋ยวขุดหลักแล้วค่อยขึงสแลนล้อมรอบนะครับ
เดี๋ยวเรามายกเสาไปลงครับ
อ่าไป เสาไปลงหลุม เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ผู้ดิต เอาฝั่งนี้ลง หมุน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 
เชือกใส่แบบนี้
อ่าไป
เสร็จแล้วก็เอาดินมาถม
อ่าเดี๋ยวค่อยถมไปไปเอาเสามาลงอีกครับครับผมตอนนี้ก็ตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือ เอาสแลนนะครับขึ้นไป ตีนะครับล้อมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะป้องกันได้ มากน้อยเพียงใดนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนะครับ นี้ทางเข้านะครับเนี่ยเอากระเบื้อง นะครับอันนี้ยกออกนะครับ นะฮะ นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เตรียมไว้ทางเข้านะครับ นะก็ทำเล็กๆนะครับอันนี้เอากระเบื้องสอด นะลงไปแล้วนะครับอันนี้ก็เตรียม ไว้สำหรับทางเข้านะครับไปเดี๋ยว เอาสแลนนะครับล้อมนะครับผม
อันนี้ต้องทับแล้วคำแม่นอันตะปูอันนั้น แล้วเฮารู้คันตะปูอันตีตาอันตีอันนะ เอ้ยเพราะโหมันหนีบ ทับไม่เสร็จ
นะครับก็หลังจากเราตั้งเสาเสร็จเราก็ วางสแลนรอบนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือ ตีไปแล้วนะครับตีไปแล้วเห็นไหมผู้ดิดฝั่งโน้นเห็นไหม ตีไปแล้วเห็นไหม เออเดี๋ยวมาตีตัวนี้เหลือฝั่งนี้นะครับ เรามาตี สแลนล้อมรอบกันหมา เพราะหมามากัดกบ ตีไว้ก่อนให้ผู้ดิด ขึ้นนี่เลยบอก ขึ้นนี่เนาะ ยาวอยู่ พอบอก เอออ่ะ ทีนี้มันต้องในมอง อ่าฝังไว้ก่อน ไงผู้ดิตอธิบายหน่อยสิผู้ดิตว่าทำยังไง
ตอนนี้เรากำลังตอกตะปูกัน พ่อกำลังตอกอยู่
ครับผมตอนนี้ก็ ล้อมสแลนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือ เก็บรายละเอียดก็คือ ตีไม้นะครับเนี่ยตีไม้ ล้อมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมัน ถ้าโบตีล้อมนะครับเนี่ยมันก็ลื้อขึ้นได้นะครับ เพราะเกิดหมามันมันมา มันมาดูดเข้านะครับเพราะว่าอันนี้คือหลักๆก็คือป้องกันหมา นะครับเพราะว่ามันเข้ามากัดนะครับกัด แยงเขียวจนขาดนะครับแล้วก็ กัดกบนะครับเนี่ยตายไปหลายตัวนะครับหลายตัวทำให้มันออกนะครับอันนี้ก็เลยมา ล้อมไว้นะครับเนี่ยตอนนี้คือล้อมเรียบร้อยอันนี้ทางเข้านะครับเนี่ยทางเข้าเล็กๆนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือล้อมเรียบร้อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะกันได้ อ่ามากน้อยส่ำใดนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งด้านในนะครับเนี่ย นะครับทุกอย่างก็ยัง เหมือนเดิมนะครับด้านในเนาะ นะครับ อันนี้ก็มัดไว้ชั่วคราวนะครับเนี่ยขาดจน ขาดกระจุยหมดเลยนะครับ นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมัดไว้ชั่วคราวนะครับเนี่ยมีแต่ขาดนะครับอันนี้ก็คือยังสภาพเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวตีไม้ล้อมนะครับเนี่ยตีไม้ล้อมด้านนอกนะครับไม้ นะครับคงตีรอบด้านนอกนะครับ อ่านะฮะ นะครับยกขึ้นประมาณ สิบเซนเนาะ นะครับเพื่อไม่ให้หมามันตะกุยนะครับเนาะหรือประมาณห้าเซนนะครับเดี๋ยวตีไม้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ
อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราตีไม้ นะครับอ่า คุมไว้นะครับโดยรอบเลยนะครับเนี่ย ส่วนด้านบนก็ไม่ได้ตีเนาะนะครับเดี๋ยว
นี่ครับนี่
วันหลัง อ่าค่อยทำให้มันหนาแน่นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราดูตอนเย็นนะครับตอนเย็นว่า อ่ามันจะมาไหมนะครับไอ้ผู้ดิษเดี๋ยวเข้าไปด้านใน อันนี้ประตูใช่ไหมผู้ดิษเนี่ยเดี๋ยวเอากระเบื้องปิดไว้นะครับ ป่ะนี่ไงบรรยากาศ ด้านในนะครับเนี่ยก็
แดดแรง
อ่าสแลนที่มุงไว้ก็ต้องเอาออกนะครับเนี่ยเอาออกมา มาล้อมนะครับก็เดี๋ยวค่อยหาสแลนหรืออาจจะมุ้งเขียวก็ได้เนาะนะครับเอามา บังแดดนะครับแต่นี้มันก็บังแดดอยู่นะครับในช่วงบ่ายๆนะครับมันก็บังได้เนาะอาจจะไม่ ใช้สแลนก็ได้นะครับก็เดี๋ยวดูก่อนเนาะ นะครับนี่ก็ มาทำนะครับสแลนล้อมนะครับเพื่อป้องกันหมานะครับนี่อันนี้ร่องรอยนะครับเมื่อคืนนะครับ นะครับขาดนะครับเสียหายกบตาย เยอะแล้วก็ออกก็เยอะนะครับเนาะ นะครับตรงนั้นก็ขาดนะครับเนี่ยขาดขาดหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ดูร่องรอยนะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็รอยมันตะกุยนะครับเนี่ยขาด นะครับตรงนั้นก็ขาดนะครับเนี่ยขาด ขาดเสียหายหมดนะครับเนี่ยโซนนี้ก็ดูครับดูร่องรอย นะครับอันนี้ก็คือล้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะครับก็ คงคิดว่าน่าจะป้องกันได้ นะครับเนาะเพราะว่ามันก็ไม่เข้ามาใกล้ นะครับมันก็ไม่น่าเข้ามาใกล้บริเวณกบนะครับมันก็เพราะว่ามันมีสแลนนะครับบังอยู่ด้านนอกนะครับ
เห็นเห็นตัวโดนเหมือนแผลหมากัด
เออนั่นไงนั่นเห็นไหมตัวนั้น อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอา ป่ะพอดีเดินออกไปแล้วก็ลองปิดอ่าไปยกกระเบื้องปิดประตูทางออกสิ อ่านะครับ อาจจะไม่หนาแน่นเนาะนะครับแต่ก็พอที่จะ ป้องกันได้นะครับเนาะก็รอดูเย็นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูประตูปิดนะครับเนี่ยประตูทำประตูเข้าตรงนี้ใช่ไหมผู้ดิษ อ่าเดี๋ยวหนักนะผู้ดิษเดี๋ยวเดี๋ยวมา เดี๋ยวยกช่วยนะครับ
ทำตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็นนี้เลย
อ่าทำตั้งแต่เช้าจริงนะอ่านี่ไงประตูเดี๋ยว
ยกแล้วก็นี่จะพอดีเป๊ะเลย
อ่านี่ไง
เอามาปิดใส่แต่ตรงนี้จะแน่นหนากว่าเพื่อนเลย
นี่ลงแล้ว อ่าดูซิผู้ดิษไหน
ตรงนี้จะแน่นหนากว่าเพื่อนเพราะว่ามันเป็นกระเบื้องแข็ง
อ่านี่ไงครับนี่เห็นไหม ครับโอเคเนาะอันนี้ก็ล็อกไว้นะครับแล้วก็ยกขึ้นยกออกได้ใช่ไหมผู้ดิษ อ่าวันนี้ก็ มีโอกาสมาล้อมนะครับสแลนเพื่อป้องกันหมาที่เข้ามากัดเมื่อคืนกบได้รับความเสียหายเยอะเลยใช่ไหมผู้ดิษ
แล้วแล้วหมาบ้านเราก็ไม่มาไล่ด้วยนอนเถียงอย่างเดียว
เออหมาบ้านเราก็ไม่มาไล่แต่หมาบ้านเรากัดกบไหม
ไม่กัดเลย
เออไม่กัดนะครับแต่ว่ามีหมาที่อื่น
มัวแต่นอนในเถียง
มัวแต่นอนนอนนะครับน่าจะเป็นหมาตัวผู้เนาะเพราะว่าหมาตัวผู้เลี้ยงเป็นตัวเมียใช่ไหมเออตัวเมียกับตัวผู้มันจะไม่กัดกัน นะครับถ้าเป็นตัวผู้กับตัวผู้มันจะกัดกันนะผู้ดิษนะ อ่าวันนี้ก็มาล้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวค่อยไปให้อาหารนะครับไปให้อาหารช่วงนี้ก็เย็นแล้วอ่าผู้ดิษฝากช่องหน่อยครับ
ช่องวิศวกรชาวนาครับ
อ่าฝากกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย